ครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชม จอมปลวกหลักกิโล จอมปลวกหลักกิโลคนถูกทั้งหมู่บ้านนะครับ คุณผู้ชมนะครับหนึ่งเจ็ด สิบเจ็ดหรือหนึ่งเจ็ดคนถูกทั้งหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ตามต่อนะครับว่า
ฮะที่แรกบ่ บ่เอางวด
จะได้เป็นตัวไหนนะครับ
เจ็ดบางหนึ่งไง
เดี๋ยวตาม
อ๋อ
สิบเจ็ดนี่เอองวดออกสิบเจ็ด
ให้นะครับ คุณผู้ชมนะครับ
อยู่ตั้งนาน
ถือถือกันหมดบ้านเลยบ่ครับ
ก็ติดตามไป
ถือหลายอยู่บ้านนี้ก็ถือหลาย
พร้อมๆกันนะครับ
บ้านขี้เหล็กนี่ถือหลาย
อยู่บ้านมาผมอยู่บ้านแต่อยู่มามาเบิ่งมาเอาอยู่นี่แหละ
โอ
มาจุด้ธูปจุดเทียนบอก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นลักษณะการขอนี่เพิ่นเพิ่นเป็นเทพเป็นหยังบ่ครับเพิ่นเป็นลักษณะแบบใด
บ่บ่บ่ มามามานั่นซื่อๆ
อืม คนถือคัก
อ่ะลงหมู่บ้านเนี่ย
ลงอิหยังครับ
มามามาไทยนี่แหละ
โอ้
นี่อยู่นี่นะอยู่ปากทางเขา โรงเรียนมอเนี่ย ว่าสิเลยไปบึงหังมาบึงนี่ก่อน
โอ้เป็นอิหยังครับอยู่บ่นั่น
เป็นแบบเดียวกันนี่แหละ
เดียวกัน
เออ อยู่นี่เนี่ยอยู่เลยไป
ปากทางเขาโรงเรียนมอโรงเรียนเฮานี่
เอออยู่ถนนใหญ่อยู่สายบุญแล้วพอข่าวออกข่าว
อ๋อตัวนี้ละกันเราจะ
บ่บ่
ครับตัวเดียวกันเลย
หมู่บ้านตายกับเจ็ดสิบเอ็ด
อืม
โอ้ยตรงกันสามเที่ยวเลย
ครับตรงกันสามหม่อง
เห็นอยู่หันกับฟันฮอดโบสถ์กับว่าลูกพ่อกับว่ายอมบอกพศโบสถ์ขึ้นมาได้อยู่บ่
จ้า
อืม
ก็สอบทกะสิบ
พระเพิ่นมาถวายเด้มีแต่ หกหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งมาตรงเลย
โอ้
อันอันนี้อันอยู่บ้านตะยัวมันอันฝาเม่นเก่าไหมพอเฮ็ดเม่นใหม่
ครับ
งวดนี้มันบ่เข้าซ้ำ
วันนี้ซื้อสิบสาม
อืม
วันนี้ซื้อตัวไหนกันแม่
ซื้อสิบสาม
ที่สิบสามแล้วแม่แล้วว่า
ซื้อสิบสาม
อืม
สามสิบห้า
โอ้เนี่ยมันมันมันก็เหลือสำนี่เนาะ
จ้า
สิบเจ็ดนี่ก็ออกไปแล้ว
เจ็ดออกไปแล้ว
นี่ครับสิบเจ็ดนี่ก็ออกไปแล้วเนาะ
คือหนึ่งคือ
สิบสามนี่เขาก็ออกงวดก่อนงวดงวดแรกเลยมันมามันอันเลขบ้านเปาดังสิบสามบ่ล่ะ
อืม
ครับผม
มันว่าจากนี่ไปกิโลหนึ่งก็เอาตัวนี้มาบวกเป็นสิบสี่นี่
โอ้หนึ่งสี่
เออ
หมดหนึ่งสี่เนี่ย
พูดจังซี่เนี่ย
งวดหนึ่งสี่ก็ออกเนาะ
เออนี่เราหนึ่งหนึ่งบาทนี่เขาหัวหัวดีเลย ดังเลขสิบสามมันว่าเอาเลขนี้มาใส่อีกเป็นสิบสี่เขาซื้อถือกันนะ
นี่ สามหนึ่งสามสองสาม
อืม
สามสามสองสาม
ผู้หัวดีเพิ่นเนาะ
เออหัวดี
ผู้ผู้มันคิดปอง
ใส่มันออกออก
อืม
จอมปลวกออกทั้งที
ได้ได้
ได้ล่ะ
อืม
เอ้ยตัวไหน
เราต้องครัวออกอีกบ่
ได้อยู่
เอ๊ะตัวไหน
นี่นี่นี่
โอ้โอ้ตัวพี่
เออออกทั้งที
โอ้นี่บ่
เออ
โอ้
ออกคู่กันเลย
สาม
สองสาม
ค่ะ
ครับตัวไหนอีก
ห้า
เหลือเหลือเหลือสิบห้ากับสองสามนี่ละ
ห้าสองสาม
หน้าต้นเนี่ย แค่นั้นแหละ
เอาเราสักยุกเลย
เออเธอดูไอ้ยังมาอยู่มานานนั่นนี่ผม
เออ
อ่ะ
เก็ตเราละลัง
เออตาถือบ่
บ่ได้ถึกถึกบ่ได้เชื่อแล้ว
บ่
หมู
อ๋อ
ปาดิเล็กว่า
คันโบสถ์บ้านเจ้าเนี่ยผมตามแต่เจ็ดงวดจังจังถือ แต่ว่าสารงามตกตกทั้งลานตาย
โอ
ไง้ไอ้ลูกเคยตรวจบัตรยินดีด้วย
โอ
ยินดีด้วย
ไปกองฉลากเลยเหรอ
้
นั่นถูกวัดที่หนึ่งตัวนั้น
งวดหน้าสิบสามสองสามโอ้
ถึงโบสถ์หลวงพ่อเสาไงพอเด้อ
ห้า
อ่างวดหน้าตัวใดก็บอกแม่งครับงวดมันชัดเจนมันเห็นที่เพิ่น
เอาสิบห้าแล้วก็สองสาม
งวดต่อไป
งวดต่อไปจ้า
นะครับ
จ้า
งวดนี้หนึ่งเจ็ดออกไปแล้ว
จ้า
อ่าสาธุสาธุเด้อที่เฮานะครับผม
จ้าถูกถูกเรื่องวัน
ถูกเด้
ออกมาอีกแล้ว
อนะครับผม
นี่ก็แล้ว
คนยังมายังเขาอยู่
มีรักโลด
อ่ะนะครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับเนาะวันที่หนึ่งนะครับกรกฎาคมหกสี่นะครับผมครับว่าเลข
แล้วก็อัน
จอมปลวกหลักกิโลนะครับผมจะออกตรงกับ นะครับรัฐบาล
เออมาโบ
ครับในงวดต่อไปดูบ่นะครับผมก็ลองเอาไปพิจารณาบ้างครับเนาะทุกท่านเนาะครับผมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ
อยากมา ไม่อย่างเลยแต่แต่งวดงวดเจ็ดไอ้เก้าเจ็ดสองน่ะ เขามาไหว้เขามาขอแล้วก็เข้าฝัน เข้าฝันเนาะ งวดสามโตเลยเหรอ สามตัวเลยยัง เออเออเก้าเก้าเจ็ดสองนะ
เก้าเจ็ดสอง
เอองวดเก้าเจ็ดสองก็ไม่ได้มันเห็นอย่างเดียว โอ้คนถึงหลายสงสัยมาไหว
ถือหลายหมู่บ้านเพิ่นมาแก้บนครับ
อืมแกบน
หมู่บ้านเพิ่นมาแก้บน
ถึงหลายอยู่ ตอนนี้
แสดงว่างวดนี้ก็ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ตัวใดก็พอ
นะครับผมนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับผมเลขหลักกิโล นะครับอยู่ที่หลักกิโลเมตรนะครับ หลักกิโลเมตรที่สิบเจ็ดนะครับนี่เด้อนะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับนี่ครับออกหนึ่งเจ็ดนะครับ
ถือเลขบ่ ถือเลขนะเพิ่นบ่
<laughs> นี่ครับหนึ่งเจ็ดนะครับหลักกิโลที่หนึ่งเจ็ด หลักกิโลที่สิบเจ็ดนะครับนี่จอมปลวกหลักกิโลขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับผมหลักกิโลแต่ว่าตัวนี้คนยังมาทำมีบวงการบวงสรวงเนาะ นะครับ
ต้องมีการบวงสรวงเด้อนะครับ
มีมีมีการแค่มาเซ็นไหวมามาเซ็นไหวนะครับมาเซ็นมาเซ็นไหวนะครับ
มาเสร็จมาไหวนะครับ
มาเซ็นไหวหลังจากที่ได้โชคนะครับหนึ่งเจ็ดกันนะครับ
ครับพี่น้องเข้าทาง
หลักกิโลหนึ่งเจ็ด
เฟซบุ๊กกับแชร์แชร์ซอยในเด้อครับผมนะครับแชร์เนี่ย
นะครับนี่ครับหลักกิโลจอมปลวกแห่งใหม่นะครับ นะครับให้โชคเดี๋ยวมาเบิ้งครับหลักกิโลนะครับนี่ครับผมฟังนี่นะครับมีเลขตัวใดที่หลงเหลือนะครับที่จะให้ทุกท่านได้นำไป เสี่ยงโชคนะครับ
แก้บน
ในงวดวันที่หนึ่ง
ก็น่าจะเป็น
กับกรกฎาคม
เลขตัวนี้นะครับ
หกสี่นะครับนี่ครับ ยังมีนะครับหนึ่งห้า สองสามนะครับหนึ่งห้ากับสองสามนะครับผม ฝั่งนี้มีหนึ่งห้ากับสองสามนะครับ
มันตัวนี้นะครับ
หนึ่งห้ากับสองสาม
ออกจังใดนั่นเดี๋ยวแอดมินจะให้เบิ่ง แต่ละด้านของหลักกิโลหลักนี้นะครับว่ามีตัวเลขตัวใดแน่นะครับ อาจจะเป็นตัวเลขนำโชคก็ได้นะครับ
เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมว่าไม่ตัวใดอีกแน่นะครับเนาะตัวเลข
นะครับ ที่ผ่านมานะครับหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ด
นะครับผมนะครับอีกฝั่งหนึ่งครับมีตัวเลขนะครับมีหนึ่งครับมีหนึ่งมีสามนะครับผม มีหนึ่งมีสามนะครับเด้อครับเด้อพี่น้องครับหนึ่งกับเจ็ด ตัวเดียวกันนะครับเนาะนะครับอาจจะเป็น หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งหนึ่งสาม เจ็ดเจ็ดสามนะครับผมนะครับตัวเลขอยู่ที่หลักกิโลนะครับจอมปลวกแห่งใหม่นะครับเนาะอยู่ที่บ้านขี้เหล็กนะครับผมบ้านขี้เหล็กนะครับ
ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ
อำเภอท่าตุมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
มีคนได้โชคหลาย หลายคนอยู่นะครับที่เป็น ได้ โอ้ยคือจะมานั่ง
เสียงเนาะ
เพิ่นก็น่าสิมาเบิ่งตัวเลขตรงนี้นะครับเราเพิ่นก็ได้ตัวเลขนะครับ
เสียง ครับลมอาจจะเสียงดังนะเด้อนะครับพี่น้อง
นี่ครับเราเพิ่นก็ได้นำของมา อ่าเว้าเว้าว่ามาแก้บนมาเซ่นไหว้นะครับมาเซ่นไหว้ก็ได้ตัวเลขตัวเลขให้เบิ่งนะครับที่ ที่เห็นก็คือสองสามนะครับสองสามกับหนึ่งห้านะครับ นอกนอกเหนือจากหนึ่งเจ็ดแล้วนะครับมีสองสามกับหนึ่งห้านะครับ ก็ถ้ามักถ้าชอบนะครับกับพ่แน่นะครับอาจจะเป็นตัวเลขนำโชคในงวดต่อไปก็ได้นะครับจาก เอฟ ซี เป็นช่อง ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้าอยากเอาไปเป็นแนวทางก็ลองเอาไปเบิ้งนะครับ สองสามกับหนึ่งห้านะครับ ส่วนหนึ่งเจ็ดนั่นออกไปแล้วนะครับออกไปแล้วนะครับเป็นหลักกิโลแห่งใหม่นะครับอยู่ที่ บ้านขี้เหล็กตำบลอย่างน้อบัดนี้
ตำบลโพนโคกครับ
ตำหรือว่ามีอย่างนะครับผู้มีโชคเพิ่น อ่าสิมาขอโชคจังใดนั่นแอดมิน จะติดตามข่าวให้นะครับเพื่อมีตัวเลขให้เป็นแนวทาง สำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้ตัวเลขนี้ไปก่อนนะครับ ก็สอบถามคุณแม่เนาะที่เพิ่นมาเฮ็ดนาอยู่นี่เนาะ
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าถือเบิดบ้านงวดว่าหัน
บ่ถือแต่อันนี้ก็
บ่ถือแค่แข้งหัว
หัว
แข้งหัวนี่หมายถึงรู้ว่า
ครับ บ่รู้ว่าเขาคงมอง
กับขกมองมันว่าเป็นยังไงเนาะขกมองเด็กน้อยเกิดไม่สิฮู้ว่าล่ะ
บ่ฮู้
เออ เอา ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัวเลขคือสิได้ตามนี้นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ ที่เหลืออยู่ยังบ่ออกห้ากับสองสาม ฟังนั่นกับหนึ่งหาด้วยกันครับฟังนี่กับหนึ่งหาด้วยกัน ครับแล้วส่วนหนึ่งเจ็ดออกไปแล้วนะครับ
ครับผมตัวเลขเด้อนะครับ ผมอยู่ที่นะครับ จอมปลวกหลักกิโลนะครับ ผมตัวเลขที่ ยังคงเหลือให้กับ ทุกท่านได้เอาไปรุ่นนะครับ กับมีอยู่ฝั่งนี้นะครับเนาะ หนึ่ง แล้วก็มีหนึ่งสามนะครับผมกับมีหนึ่งแล้วก็หนึ่งสามนะครับเนาะนะครับลองเอาไป รุ่นเบิ่งนะครับ ผมกับสลากกินแบ่งในงวดวันที่หนึ่งครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะครับ อยู่ที่จอมปลวกหลักกิโลนะครับ บ้านขี้เหล็กนะครับตรง นะครับ อำเภอท่าตุมจังหวัดสุรินทร์นะครับ จอมปลวกหลักกิโลนะครับ หลังจากคนขึ้นมาให้โชคนะครับเนาะสองงวดแล้วนะครับ ผมสองงวดนะครับ ครับผมกับงวดที่สองก็คือหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะเข้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็ถูกกันขันถูกกันยกหมู่บ้านนะครับ ผมถูกกันทั้งหมู่บ้านนะครับ ครับเดี๋ยวมารอรุ่นนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นี่นะครับ ผมตัวเลขที่ยังคงเหลืออยู่นะครับ นะครับว่าจะ ออกตรงกับ กับสลากกินแบ่งในงวดวันที่หนึ่งหรือบ่นะครับเนาะนะครับฝากกับทุกท่านนะครับเด้อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านได้เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับก่อนที่จะนำไปลงทุนนะครับ ผมตัวเลขทุกตัวครับมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ นะครับทางช่องก็บ่บ่รู้นะครับ ว่าตัวเลขจะออกตัวใดนะครับ ผม ครับก็เพียงแต่คาดเดานะครับเนาะเพียงแต่คาดเดานะครับ ว่าตัวเลขจะออกนะครับ ผม ครับก็ขอให้ทุกท่านวิเคราะห์ดีๆนะครับเนาะ ครับจอมปลวกหลักกิโลนะครับ ผมอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งนึงนะครับ ผมตัวเลขนะครับ อ่ะนะครับผมตัวเลขอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะก็ยังคงเหลือนะครับ นะครับ หนึ่งห้านะครับผม หนึ่งห้านะครับหนึ่งห้าสองสามครับครับสองสามนี่มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ครับสองสามนี่สวยมากนะครับผมสองสามนะครับ สองสามเด้อครับพี่น้องนะครับ ครับฝั่งนี้มีหนึ่งห้ากับสองสามนะครับให้จับเอาเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับจับคู่ครับจับจับลายนี่จับลายนี่แล้วก็จับลายตั้งลายครับ ลายตั้งนะครับผมให้ทุกท่านจับวนเอาเวียนเอานะครับเนาะนะครับดูที่ตัวเลข จอมปลวกหลักกิโลนะครับผมครับอยู่ที่อำเภอท่าตุ้มครับ นะครับ กับเส้นทางไปทางไหนน้อยนะครับอำเภอสุวรรณภูมิยี่สิบสามกิโลนะนะครับผม อ่ะนะครับผมก็ให้ทุกท่านวิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับผม นะครับ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านเด้อนะครับพี่น้องเนาะนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยว จับให้เบิ่งนะครับนี่ก็เป็นร่องรอยนะครับเป็นร่องรอยการผู้ที่เพิ่นโชคดีอยู่ที่จอมปลวกหลักกิโลนะครับเนาะเพิ่นก็ได้ได้เอาน้ำสมน้ำแดงครับมาเส้นไหวนะครับ นี่นะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเข้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ส่องมองได้ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะเพื่อเห็นนะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับเนาะหลังจากงวดที่ผ่านมาโชคกันทั้งหมู่บ้านนะครับ ครับผมจอมปลวกหลักกิโล นะครับผม ก็ให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับพี่น้อง ทางช่องก็เป็นสื่อกลางครับเป็นแนวทางนะครับนำเสนอให้กับทุกท่าน ได้รับชมรับฟังกันนะครับ อาจจะมีเสียงล้มนะครับเด้อพี่น้องอาจจะมีเสียงล้มนะครับรบกวน ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เพราะว่าอยู่กลางทง จับนี่เนาะเพื่อทุกท่านเห็นนะครับผม เพื่อเห็นเป็น ตัวเลขตัวอื่นนะครับอยู่ในหลักกิโล หนึ่งห้าสองสามนะครับ ห้าสามหนึ่งสอง ห้าสองห้าสามหนึ่งสาม หนึ่งสองนะครับจับเวียนเอาวนเอานะครับผม ครับอยู่ที่จอมปลวกหลักกิโลนะครับเอา นะครับผมก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับ